นี่คือนวัตกรรมไร้สายที่ลงตัวมากๆสำหรับ Alphard เชื่อมต่อ CarPlay แบบไร้สาย และนี่คือเทคโนโลยีชาร์จแบบไร้สายที่เร็วที่สุดของ iPhone ด้วย magsafe ครับ ดีไซน์ของ Humming Car Studio ครับ แบบนี้เลย นี่คือโลโก้ของ magsafe ขึ้นมานะครับผม โดยปกติแล้วการเชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยครับเราจะใช้สายกันมานานมากๆครับ คือเวลาเราต่อ iPhone กับตัวจอญี่ปุ่นนะครับเราต้องใช้สายเท่านั้นถูกไหมครับ แต่เรามีกล่องพิเศษครับที่เชื่อมต่อแทนตำแหน่งปลั๊กเดิมนะครับ แล้วส่งสัญญาณเป็น wireless ให้กับเราใช้ iPhone เนี่ยเชื่อมต่อ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกไม่ต้องมีสายมาเกะกะ จุดต่อมาคือเรื่องของพลังงานครับผมการใช้ wireless เนี่ยมันจะกินพลังงานมากๆ คือการชาร์จเนี่ยเราได้ดีไซน์พิเศษขึ้นมาตรงนี้ครับ เป็น magsafe แท้ๆ ด้วยเทคโนโลยี magsafe เลยนะครับ พร้อมชุดติดตั้งใหม่ที่ดีไซน์เพื่อ Alphard ชุดปลั๊กเชื่อมต่อไฟรถยนต์นี้แบบตรงรุ่นเลยนะครับผม คือพอเราวางปุ๊บเนี่ยครับ คือชาร์จเลยปั๊บอย่างนี้ครับ แล้วอันนี้ครับคือนิ่งมากครับ ไม่ขยับเลยครับนี่โหนี่ตบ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 ไม่มีกลิ้งครับ ไม่มีกลิ้ง เพราะว่าเทคโนโลยีของ magsafe เนี่ยจะสามารถดูดติดแน่นมากๆครับ คืออันนี้ผมใช้เคสที่เป็น magsafe แล้วมันเลยติดหนึบสุดๆ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดผมใช้เคสที่มีความหนาหน่อยนี่ ผมมี 12 มินินะครับที่เป็นเคสแบบเคสกันกระแทกเลยตัวหนามาก ถ้าวางลงไปขึ้นไหมนี่ครับ นี่ ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ชาร์จกันคือโลโก้ไอคอนนี้จะขึ้นในกรณีของ magsafe เท่านั้นนะครับ magsafe จะชาร์จเร็วกว่าเทคโนโลยี QI อื่นๆนะครับ เพราะ magsafe เนี่ยจะชาร์จให้ iPhone ที่ 15 วัตต์ แต่ถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยี QI นะครับ Apple จะ protect ปกป้องไว้จะได้แค่ 7.5 คุณจะชาร์จช้ากว่า magsafe ครับ ทีนี้พอเคสมันหนามากครับ ลองดูนะครับ มันก็อาจจะขยับได้บ้างนี่คือผมลองขยับนะครับ มันขยับได้บ้าง เห็นไหมครับ มันก็ขยับได้บ้าง แต่ก็คือไม่ได้กลิ้งไปไหนเนี่ย ผมตบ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 เนี่ย ก็ยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเคสที่มีความบางลงหน่อยลองดูลองดู อันนี้หนามากครับ นี่คือ Rhino Shield นะครับ ผมออก ผมลองเป็น X Doria เบาๆดูบ้าง นะครับ หมับลงไปให้ ปุ๊บ นี่ครับเนิบเลยครับนี่ถ้าเคสไม่ยิ่งบางลงนะครับ แรงดูดยิ่งสูงขึ้น แต่การชาร์จเร็วไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับนี่ยังคงทำงานอยู่นะครับ นี่แบบนี้นี่ครับ หนึบมากๆครับผม ตัวนี้เป็นขอบยางที่เราทำไว้ให้มันมีความหนืดด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครใช้เป็นในส่วนของ Android นะครับ นี่ก็สามารถชาร์จได้เช่นกันครับ แบบนี้เพิ่มเข้าให้ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยครับ แต่ว่าเทคโนโลยีตัวที่เราใส่ลงมาเนี่ยเราดีไซน์เพื่อ iPhone ก็คือเราสามารถชาร์จแบบ wireless แล้วก็ใช้ CarPlay แบบ wireless ได้แบบนี้นะครับผม แน่นอนครับการชาร์จแบบไร้สายและแบบ wireless ทำให้เราไม่ต้องมายุ่งยากกับสายอย่างนี้อีกต่อไปนะครับ แล้วให้ความเร็วที่มากกว่า โดยปกติทราบไหมครับว่า USB เดิมๆของรถ Alphard เนี่ย USB A เนี่ยเวลาชาร์จกับ iPhone น่ะมันออกแค่ 5 โวลต์ครับคือธรรมดามากๆ ไม่ได้แรงแบบ PD ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องใช้ CarPlay แบบมีสายมีระยงระยาง แต่นี่ครับคุณกำลังใช้ CarPlay แบบไร้สาย แล้วชาร์จแบบไร้สายที่เร็วที่สุดของ iPhone นี่ครับผมสามารถใช้แผนที่นำทางได้เลยครับ นี่ปึ้ง ง่ายๆ ทุกอย่างเป็นฟีเจอร์เดิม เดี๋ยวผมลองกดค้นหาครับ สยามพารากอน ง่ายๆครับ เนี่ยชาร์จไปด้วย ใช้แบบไร้สายไปด้วยครับ นี่จะฟังเพลงไม่ยากครับ เพลง เนี่ยแบ่งครึ่ง ปึ๊บ สบายๆครับ ทุกอย่างทำงานลื่นเร็วครับ เหมือนเราสั่งงานจากการใช้สายเลยครับ นี่ ง่ายๆครับผมปิดก่อนเดี๋ยวโดนดูดอีกชึบ ประมาณนี้ครับนะฮะเร็วมาก นี่คือคอนเซปต์นะครับของการออกแบบนวัตกรรมให้เราสามารถใช้เทคโนโลยีไร้สายบนรถ Alphard ได้ลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วย CarPlay แบบไร้สายและนี่ครับ ชุดชาร์จ Wireless MagSafe ที่ดีไซน์โดย Humming Car Studio เพื่อให้เราชาร์จ iPhone ได้เร็ว แล้วเสริมความลงตัวของเทคโนโลยีไร้สายบนรถนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นะครับแบบนี้นะครับ ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่มาอัปเดตเรื่องของเทคโนโลยีและเครื่องเสียงติดรถยนต์จาก Humming Car Studio ครับผม